ระวังยิ่งอายุมาก ยิ่งแรง ยิ่งรวย เมื่อถึงเวลามันจะมาเอง คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสำหรับคลิปนี้เรามาดูดวงของคนลายมือกากบาทกันค่ะ ดวงชะตาฟ้ากำหนดของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือ ดูมากี่ครั้ง ควรที่จะต้องระวัง ระวังในที่นี้คืออะไร ระวังที่จะรวยค่ะ บางท่านบอกว่าไม่เห็นจะรวยเลย ฟังมาไม่รู้กี่คลิปแล้ว ท่านจงตั้งสติให้มั่นค่ะ แล้วท่านฟังให้ดีนะคะ มันมีเคล็ดวิชาต่างๆ เราเอามาจากไหน เราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะคะ เราเอามาจากครูบาอาจารย์ แล้วลองปฏิบัติมาแล้วก็คือมีการทดลอง สวดเอาเป็นเอาตาย คาถาเงินล้าน คาถาปัจเจกพระพุทธเจ้า สวดเอาเป็นเอาตายรวยไหม ลองมาแล้ว แต่ทำไมไม่เกิดผล ก็ยังงงเหมือนกัน แต่ทำมาเรื่อยๆเกิดผล แต่ว่าเราก็ต้องลองผิดลองถูก ฟังหลวงปู่ หลวงปู่บอกให้สวดทุกวัน บางคนโลภอยากรวยเดี๋ยวนี้อาจารย์ สวดเอาเป็นเอาตายเลย นั่งก็สวด เดินก็สวด ล้างจานก็สวด กินข้าวก็สวด เป่าเข้าไป3 ทีตามที่เรียนมาเลย เหมือนกับทำอะไรก็เสก เดินก็เสก ทำอะไรก็เสก ตามที่เรียนมา ครูบาอาจารย์สอนยังไงเราก็เรียนไปตามนั้น คนลายมือกากบาทก็เช่นเดียวกัน ท่านจะต้องระวัง ท่านควรที่จะมีความรู้ต่างๆ ความรู้เยอะแยะมากมาย สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งไว้ ท่านต้องเชื่อนะ ถ้าท่านแบบไม่เคยเรียนหรือว่าไม่เคยอะไรเลย ท่านก็ต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านเป็น คนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านไม่เชื่อเหรอ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านไม่เชื่อเหรอว่าลายมือกากบาทมันบ่งบอกถึงลักษณะของท่าน ดวงชะตาของท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาโดยรวมจะเจออะไรบ้าง บอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทเริ่มต้นชะตาชีวิต จะเจอเรื่องความตรึงเครียด ท่านจะรู้สึกว่า อยากจะทำในสิ่งที่คุณฝัน อยากจะไปในสิ่งที่คุณฝัน คุณเป็นคนดื้อนะ คนลายมือกากบาท แต่คุณอยากทำในสิ่งที่คุณใจรัก ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดหรอก สิ่งที่คุณรัก แต่คนอื่นไม่เข้าใจในตัวคุณไง ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าต้องแบกภาระทำด้วยตัวเอง ท่านเองถ้าท่านจะทำอะไรแหวกแนวหรือทำในสิ่งที่คนอื่นเขารับไม่ได้ อาจจะโดนดูถูกเหยียดหยาม แต่ว่าก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าท่านก็จะสู้แบกภาระเอาจริงเอาจังในชะตาชีวิต รู้สึกนอยบ้างในชะตาชีวิต หันหลังให้กับชะตาชีวิต เบื่อเซ็ง ท่านจะทำสิ่งใดก็จะสมดังใจปรารถนาดังใจหมาย ท่านจะรุ่งโรจน์เป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็เครียดเพราะทำเงินมาได้เงินเดือน 30,000 จ่ายหนี้หมดเลย เหลือ 3,000 ไว้กินข้าว ถ้าว่าได้รถได้บ้านใหม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่เหลือเก็บ ถ้าเหลือเก็บมันก็ต้องไม่เครียด เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าคนลายมือกากบาทจะสบายในวัยกลางคน จะเริ่มมีขึ้น ดวงชะตาท่านจะเปิดประสบความสำเร็จ รับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ โดยรวมในชะตาชีวิตถ้าเป็นวัยกลางคน และเป็นยังไง เราจะมาดูกัน3ขั้นนะคะ คือวัยเด็ก วัยกลางคน และวัยสูงอายุ วัยสูงอายุต้องอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป เรานับแบบจีนนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉัน 57 แล้ว ไม่ค่ะ นั่นเป็นวัยกลางคน วัย 57 นั่นคือเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ถ้านับแบบโหราศาสตร์จีน เขานับอัวเริ่มต้น บางคนบอก 30 หนูแก่แล้ว เพิ่งวัยกระเตาะค่ะ 40 วัยเริ่มต้น ถ้าวัยกลางคน ตามโหราศาสตร์จีนเขาเรียกว่าวัยประสบความสำเร็จ 50 ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยมีอำนาจ มีบารมี วาสนาตามตำราสามก๊กเขาบอก 50 ปีขึ้นไป จะมีอำนาจ จะมีแต่คนนับถือ มีแต่คนยำเกรง ฉะนั้นในวัยกลางคนของท่านของคนที่กากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาเหมือนแสงสว่างส่องแสงลงมาสู่ตัวท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เฮงเฮงรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาเปิดบอกได้เลยว่าจะรีบรวยไปไหน เถ้าแก่น้อย คนลายมือกากบาทมันมีสติปัญญา มันมีความคิดที่เหนือกว่าความคิดใดๆทั้งสิ้น คนลายมือกากบาทมีสติปัญญา บางคนเห็นคนลายมือกากบาท เห็นอะไรวิ่งหนีคนแรกเลย เห็นคนตีกันวิ่งหนีคนแรกเลย บอกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ถ้าไม่ใช่เรื่องของเขาจริงๆ เขาไม่ยุ่งด้วยหรอก เขาไปนั่งกินสลิ่ม ไปนั่งกินลอดช่อง กินขนมหวาน กินไอติมดีกว่า เห็นเรื่องราวต่างๆ เป็นเรื่องปกติ ของคนลายมือกากบาท และดวงชะตาในวัยเริ่มต้นของท่าน จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีร่ำรวยเฮงๆ การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน ถ้าท่านตกงานท่านจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดวงชะตาไม่เท่ากันนะ แต่ถ้าท่านตกงานในช่วงนี้ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยจนพลิกชะตาชีวิต และเงินบำเหน็จบำนาญ เงินเก็บเพื่อในวัยเกษียณ ท่านจะมีสมดังใจหมาย บ้านจะผ่อนหมด หนี้สินจะหมดไป คนลายมือกากบาทจะเป็นในวัยกลางคน แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าใช้หนี้มันยาก ชอบคิดว่าเอาไปลงทุนก่อน อย่าพึ่งเลย เอาไปใช้หนี้ เอาไปลงทุนกันดีกว่า เป็นคนในลักษณะนี้ นี่คือคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ วัยกลางคนของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าบอกว่าหนูอายุ 25 แล้วเมื่อไหร่จะรวย บอกได้เลยว่าใจเย็นๆ ต้องวัยกลางคนค่อยๆเก็บ อย่าไปดิ้นเยอะ ยิ่งดิ้นยิ่งจน ตั้งสติให้มั่น ถ้าดูแล้วมันมั่นใจ เราดูยังไง ใช้เงินส่วนน้อยไปลงทุนในเสี่ยงมาก ใช้เงินเสี่ยงมากไปลงทุนในเสี่ยงน้อย อันนี้เขาเรียกว่าศาสตร์ของคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ต่อมามาดูในบั้นปลายชีวิตของคนลายมือกากบาท บั้นปลายชีวิตร่ำรวย ท่านจะมุ่งหน้าหรือเดินไปในสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ทำในสิ่งที่คุณวาดฝัน แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หลวงปู่องค์เทพ ท่านเป็นคนที่มีเซนส์ มีจิตสัมผัส มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างรุนแรงและกล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ เอาจริงเอาจังในบั้นปลายชีวิต เพราะฉะนั้นความคมของท่านเกิดขึ้นแล้วนะ ความแข็งแกร่งของท่านเกิดขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเงินทองก็จะได้เป็นกอบเป็นกำ และนี่แหละคือดวงชะตาของคนลายมือกากบาท ท่านจะสมหวังดังใจหมายตั้งแต่เด็ก ยันวัยกลางคน และเป็นวัย 70 อัพขึ้นไป ดวงชะตาท่านจะไล่เฉลี่ยถึงความร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยค่ะ คนลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ